อ้าว ขึ้นได้หรือบ่ได้เนาะเมืองพี่น้องว่านี่ สุดจัดประหลัดบอก <laughs> โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ พบพอกันต่อกับหน้างานหมองเก่าพี่น้อง รถไถอาจารย์ใหญ่คือสิได้ถมใส่กันแล้วนะครับ เป็นว่าสิไปเสียเอาคันใหม่ว่าซั่น ถมก็สิเห็นแต่หลังคาแน่เนาะหรือบ่ฮอดปะ เครื่องหล่อนี่นะ
ผมจะกันโลด
เป็นจังได
ฮะ
เป็นจังได อาการ
หิวข้าวเลยขี่
โอ้
มันบ่ขี่จอดไว้มันก็บ่ได้เซาเด้
โอ้ ย เก็บปลาไปนำพี่น้องพากันกินเผาปลาเฮากระเดี่ยวครับตึงก้อยกุ้งโอ้แซ่บหลายครับบรรยากาศก็ได้พี่น้องเอ้ย ลมวีวีจักหน่อยครับบัดนี้
กินแต่ก้อยปลาบ่
ตอนนี้เฮาก็ไล่น้ำออกเป็นที่เรียบร้อยครับ
กินบักสองเปล่านำบ่
ต่อไปสิไล่ถมรถครับผม
โอ้ครับผมครับผมเฮ็ดดีเฮ็ดด
โอ้โคตรเท่ว่ะ
ี
แจ๋ว
ล้างหน้ามื้อเช้า
ของเขาจอดเถลออยู่ถึงหมดครับ
โอ้ย
ติดอยู่ประมาณ10 เทื่อ กุมเอาเกินไปชั่วโมงก็มีพี่น้องเอ้ย โอ้ยเมื่อยหลายเอาใหม่ห้องนาห้องล้างอยู่หั่น ขี่ไปไปตกบวกหมดเลย เอียงแด่ๆอยู่ถอยหลังติดกงใหม่
แค่น้ำโคกกูได้กิน
ก็สิให้ตะกล่องเพิ่น ถ่ายให้อีกนะครับไล่ดินลงอีกจักหน่อยอีกน้องใหม่บอกไว้น้องใหม่ก่อนบอก
ที่ใส่ น้องไม่ใส่
น้องข้างกันนี่แล้วน้องนี่ให้ปลาขึ้นก่อนมาสั่น เดี๋ยวจักหน่อยปลาคอใหญ่ก็โผล่ขึ้นพี่น้อง
2 ชั่วโมง29 นาที
ดินที่ตมหลายหลายครับ
คนหนึ่ง2,400ครับผม ครับผม ครับ
ขั้นจะพูดเดียวเป็นจังไงสั่น
โอ้ย
240
บ้าพ่อบ่แม่นตูเด้
คุยบ่ พวกใหม่นี่เพิ่นก็รับจบเองเพิ่นครับพวกใหม่รถเพิ่นแรง
กับจบเบิดเด็กน้อยเด็กง่องขี้กากะซุมื้อนี้
ทางนี้เดียมมาได้บานนี่ เวียนหน้าเวียนดังทีนี้แล้วดิ
สุดดินลงก็ย้านแต่มันเต็มนะจ้อยจ้อยโอ้ย
เอา ก็ไปเรื่อยๆเนาะทางว่า คำบอกแล้วว่าให้หมดละ3,000มาสั่นก็เอาซ้ำนี่ตัว
เออเอามือละ3,000อีดีเด้อสองมือนี่6,000มือนี่เป็นเก่าเออโอเค จัดไป
กันว่าให้มือละหมื่นมึงที่ไหนเนาะ
กี่หลายค่าคือ
โอ้ยลอยซับเลยว่าท่าน รถใหม่ๆมึงที่พี่น้องรอนะตันคูรูอยู่เทขนาดเลย
ห่วยล่างมาอย่างดีมื้อเช้า
เสร็จโอ้ยเสร็จขนาดเลยเมื่อเช้านี่ เป็นจังไดแต่รถด่างใหม่ๆ
อู้ยอิ่ม ใส่ของพกไปได้
ประคอนสิโพอยู่บ่ล่ะประคอ
มีแต่ปลาคอบ่มีเกียรตินั่นแหละนี่ปลาคอบ่มีเกียรติ
หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย
บ่
รถแรงกันเนี่ยนะรถแรง
อุ้ยก็มันเด้
เสียเบี้ยเฮาก็ได้หลายคลิปนะครับ ช็อตเด็ดๆไปน้ำเพิ่นเบิดอะล่ะ
ก็มันเด้
ทั้งนี้ค่าขับรถ <laughs> โอ้พี่น้องบรรยากาศผู้เฒ่าผู้แก่คนมากินเผาปลาครับ <laughs> โอ้ยมีหอดภูเขาบ้านเพิ่น เขาท่าอะไร บ้านน้อยคอยเขาเอิ้นภูเขา บ่แม่นภูเฮา บ่ได้เฮาน้ำเจ้าเลย
จบมันเบิดนี่ทุกใหม่ทุกต่อ
มันบ่พอที่สิได้ไอหย่อนดอกต้นซ้ำนี่นั่น เขาก็แอมมาสั่นดี้ดนิ้วดีดนิ้วดังแป๊กมาสั่น
โอ
โตนลงสาละคุกไว้ วางกระลากขึ้นมามัน
เอาไว้พุ่นเด้อ พวกมวงเอาลงได้ก็ดูเอาไว้
ขี้โพนซะมาใหญ่แต่ขี้โพน
ถ้าท้อง3 เดือนรู้
โอ้ ที่แตกเบียร์ร้ายมาจาก เบียร์ขวดอร่อยก็เลยโพนใหญ่
มันก็แซ่บตัวกันตัวกว่าละร้อย
โอ้ ย พี่น้องจะน้อยได้สิส่งงานให้มึงอีกครับ
ส่งจังไดเย็นนี่ใส่อีหยังแหน่
ใส่รสดีใส่สุรสเข้าไป มันก็สิมีบรรยากาศขึ้นมาอีกจักหน่อย ก็อยากให้ได้จักหมื่นวิวก็พอใจแหละพี่น้องเอ้ยเอามาเมืองมาชมให้ผมหน่อยเด้อครับ
ได้ขึ้นตัวขี่รถแล่นลงน้องสาโดน
โอ้ยมื้อเช้ามันก็ปากันไหนเบิดผู้ละคลิปข่อยบ่ได้นำเขา จักแนวใดดอก ไอโฟนก็แบตเบิดไว้ไป เอ้า เดี๋ยวให้ตะกล่องทำงานครับจักหน่อยให้เขาเลี้ยงเม็ดก่อนว่าซั่นกินเขาเฮาก็แล้ว
วักยกมันเบิดเลย เพราะมันก็ต่อจะสิจงไว้จะสิได้หลาย
จงไว้ซะก่อนแล้ว
มันเฮ็ดหยัง
มันต้นใหญ่ผุนเมืองใหม่แต่ละต้นพี่น้องอุ้ย
บ่ได้
เนี่ยไม่ถอดรถ พุ่นล่ะ
ได้อยู่ดอกคันบ่ไล่หาปลาก็ทมๆไปอยู่ คิดว่าสิอยู่จั่งซั้น
น้องกันก็ล่อปลาขึ้นซะก่อนนะพี่น้องก็เลยถมหนองข่างกันต่อครับ ครับหนางานมองเก้ามองเดิมของเฮาครับหลาย EP ครับผม อ่ะสร้างเรียบ ทายถ้ำ